ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่ทุกคนต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านเป็นระยะเวลานานๆแบบนี้ เชื่อว่าหลายๆคนคงเบื่อๆเซ็งๆ ไม่รู้จะทำอะไรดี วันนี้ครับ ผมมี 19 ไอเดียที่น่าทำเมื่อต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านในยามวิกฤตโควิด -19 มาฝากกันครับ 19. ลบข้อมูลขยะ เครื่องมือต่างๆของคุณ เช่นโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ ต่างมีข้อมูลอยู่มากมาย ลองลบภาพที่ถ่ายแล้วและไม่คิดจะดู ลบไลน์แชท อีเมลขยะ เอกสาร วิดีโอ เพียงเท่านี้มือถือหรือคอมพิวเตอร์ของคุณก็จะไวขึ้น เพราะไม่ต้องสะสมข้อมูลจนไม่มีพื้นที่ว่างให้เก็บ พร้อมที่จะทำงานกันต่อไป 18. ทำ photo album รูปภาพเป็นพันๆหมื่นๆรูปที่อยู่ในมือถือหรือคอมพิวเตอร์ของคุณ ที่คุณไม่คิดจะเปิดดู คัดแยกภาพที่คุณชอบ และนำไฟล์ไปปริ้นทำมาเป็น photo album เพื่อเก็บความทรงจำที่มีค่าของคุณเอาไว้ตลอดไป 17. รื้อบ้านมาจัดระเบียบใหม่ ได้เวลาจัดระเบียบชีวิตผ่านการจัดบ้าน หรือตู้เสื้อผ้า กองหนังสือ ของสะสมเก่าเก็บ สิ่งใดควรทิ้งให้ทิ้ง สิ่งใดควรเก็บให้เก็บอย่างเหมาะสมและมีระเบียบ บ้านจะเป็นระเบียบ สะอาดสบายตา และยังได้พื้นที่บ้านคืนมาอีกมากมายอีกด้วย 16. ฝึกสมาธิ ให้ฝึกสมาธิในแบบที่คุณอยากฝึก การฝึกสมาธิเป็นการเฝ้าดูลมหายใจอย่างเป็นธรรมชาติ ใช้ลมหายใจทำจิตให้สงบ จะทำให้จิตมีความสงบและมีพลังมากขึ้น มีความคิดที่แจ่มใส หดหู่น้อยลง มองเห็นโลกในแง่บวก มีความจำที่ดีขึ้น เรียนรู้ได้เร็ว ทำงานหรือเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และตัดสินใจได้เที่ยงตรงมากขึ้นอีกด้วย 15. สวดมนต์ การสวดมนต์ทำให้ได้รับพลังกุศลเกื้อหนุนชีวิต การสวดมนต์ถือเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง การสวดมนต์ที่ดีจิตต้องจดจ่ออยู่กับคำสวด ไม่ให้จิตฟุ้งซ่านไปกับเรื่องอื่นขณะที่สวด จะทำให้ลดความเครียด จิตจะแจ่มใสขึ้น มีพลังและมีความหวังในยามวิกฤตเช่นนี้ 14. ศึกษาประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนที่ต้องใช้เวลาและความพยายามในการเรียนรู้ หนังสือประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มีความหนาที่ต้องใช้เวลาในการอ่าน นี่คือเวลาที่จะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติในแบบที่ลึกซึ้ง หรือจะอ่านประวัติศาสตร์สงครามโลกก็ไม่ผิดกติกา แล้วคุณล่ะชอบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอะไร บอกเราในช่องคอมเมนต์ด้วยนะ 13. เรียนภาษา ผู้ที่พ้นวัยเรียนส่วนใหญ่มักรู้สึกว่ายากในการเรียนภาษาใหม่ๆ เพราะสมองมักหนักอึ้งด้วยงานการที่ทำอยู่ หากจัดเวลาสัก1 ชั่วโมง กับการเรียนภาษา ทั้งฟัง พูด อ่านเขียน ทีละเล็กทีละน้อย นอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังได้ความสนุกอีกด้วย ผู้ที่มีความรู้หลายภาษามักได้เปรียบในเชิงการได้รับโอกาสที่ดีกว่า และดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ 12. เรียนดนตรี มีการสอนดนตรีมากมายใน YouTube นี่คือเวลาที่จะได้ฝึกในสิ่งที่ใฝ่ฝัน ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยหรือดนตรีสากล จะช่วยให้ผ่อนคลายและช่วยเพิ่มทักษะในชีวิตของเราอีกด้วย 11. การอ่าน ในยุคที่คนในสังคมนิยมอ่านหนังสือไม่ถึง 4 บรรทัด การอยู่บ้านมากขึ้นทำให้มีโอกาสได้มีเวลาในการอ่าน ควรเลือกอ่านหนังสือที่มีคุณค่าต่อจิตใจ รวมถึงเปิดโอกาสให้ตนเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้รับอาหารสมอง ได้รับความสุข และได้รับแรงบันดาลใจอีกด้วย ตอนนี้คุณก็ได้ไอเดียไปครึ่งทางแล้ว ผมอยากจะถามคุณหน่อยว่า หยุดอยู่บ้านแบบนี้ คุณมีไอเดียทำอะไรกันบ้าง บอกให้พวกเรารู้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ 10. การเขียน จะเขียนด้วยคอมพิวเตอร์ หรือเขียนด้วยลายมือก็ได้ ใช้เวลาที่เพิ่มขึ้นเขียนบันทึกเหตุการณ์ในชีวิต เขียนในสิ่งที่อยากจะถ่ายทอด ลงบนบันทึกของคุณ วิกฤตที่ส่งผลกระทบทั่วโลกรุนแรงยามนี้ เป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ กล่าวได้ว่าใน 150 ปีอาจมีเพียงครั้งเดียว การเขียนไดอารี่หรือการบันทึกเรื่องราว คือการได้บันทึกประวัติศาสตร์ผ่านมุมมองของตนเอง การเขียนด้วยลายมือ จะทำให้ดึงชีวิตกลับคืนสู่วิถีธรรมชาติอีกครั้ง ชีวิตดิจิทัล ทำให้การเขียนหนังสือแทบไม่เป็น หรือแทบลืมลายมือตัวเองไปแล้ว เมื่อเวลาผ่านไป บทบันทึกนี้อาจมีความสำคัญมากๆก็ได้ 9. ลงมือค้นหาศึกษาในสิ่งที่อยากทำ ชีวิตที่เดินหน้าเร็วเกินไปในยุคดิจิทัลทำให้ไม่มีโอกาสได้ลงมือในสิ่งที่อยากทำแบบจริงๆ ทั้งยังมักถูกสิ่งเร้าทางโซเชียลมีเดียขโมยความฝันหรือบั่นทอนความเชื่อมั่นไป การมีเวลาได้หยุดคิดถึงสิ่งที่อยากทำอาจนำไปสู่การวางแผนและไตร่ตรองเพื่อลงมือทำจริงๆสักที 8. ปรุงอาหารสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ นี่คือเวลาที่ได้ค้นคว้าและใช้ครัวเป็นห้องทดลอง เป็นโอกาสได้สมมุติว่าตนคือเชฟระดับโลก ทดสอบปรุงอาหารใหม่ๆ คิดค้นสูตรใหม่ๆ ทั้งยังได้ทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำ หรือจะฝึกเป็นบาริสต้าก็ได้ไม่ว่ากัน 7. ซ่อมบ้าน สิ่งใดที่เคยคิดจะจ้างช่างมาทำ ได้เวลาลงมือทำด้วยตนเองแล้ว เช่นการทาสีผนัง ซ่อมของที่แตกหัก หรือตกแต่งบ้านให้เกิดมุมมองใหม่ๆ ทั้งยังประหยัดเงิน และยังได้บ้านที่น่าอยู่ หรือน่าสนใจมากขึ้นอีกด้วย 6. ปลูกต้นไม้หรือผักสวนครัว การปลูกต้นไม้หรือผักสวนครัว ได้ทั้งความร่มรื่น ได้กินผักจากการปลูกของตนเอง และยังช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย 5. ฝึกสัตว์เลี้ยง สำหรับผู้ที่มีสัตว์เลี้ยง สามารถแบ่งเวลามาฝึกสัตว์เลี้ยงให้มีระเบียบ หรือมีความสามารถพิเศษได้ อีกทั้งยังได้ใกล้ชิด และเพิ่มทักษะให้แก่สัตว์เลี้ยงของคุณอีกด้วย 4. นอนให้อิ่ม ในชีวิตที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยภาระ บางคนไม่เคยมีเวลานอนให้เต็มอิ่มได้จริงๆ การใช้เวลาให้กับการนอนจริงๆให้เต็มอิ่ม ไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่เป็นการชดเชยสุขภาพให้ร่างกาย ทำให้ร่างกายได้รับการซ่อมแซม มีสุขภาพที่ดีขึ้น ผมว่าอันเนี้ยผมชอบเป็นพิเศษเลยนะ 3. ดูซีรีส์หรือภาพยนตร์ ควรเลือกภาพยนตร์ที่มีประโยชน์ ยุคนี้มีเว็บที่ให้บริการสตรีมมิ่งหนังมากมาย ให้คุณได้เลือกไปดูกันให้หนำใจเลยทีเดียว 2. วางโปรแกรมดูแลสุขภาพ ออกกำลังกาย หรือจัดเวลาช่วงบ่ายทำสปาให้ตนเองที่บ้าน ถ้าช่วงนี้ไม่ออกกำลังกายแล้วก็ไม่รู้จะเอาเวลาไหน ซิกแพคจะมาก็คราวนี้แหละ 1. ฝึกงานศิลปะ การพัฒนางานศิลปะ ทักษะต่างๆของคุณ ใครที่มีทักษะหรือชอบในการสร้างผลงานศิลปะ เช่น การวาดรูป ถึงเวลาแล้วที่จะสร้างผลงานชิ้นเอกของคุณในยามวิกฤตเช่นนี้ หากคุณได้รับสิ่งใหม่ๆในคลิปนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ เรายังมีคลิปความรู้ดีๆอีกมากกว่า 1,000 คลิป ที่คิดว่าคุณน่าจะชอบ เพียงคลิกที่คลิปทางซ้ายหรือขวา และอย่าลืมลับขวานของคุณให้คมอยู่เสมอด้วยนะครับ